ขวัญใจแม่ฮ้างมาแล้วครับ สีหวานแหวว กันชนเสียไปใส่บุ ไอ้หนุ่มรูปหล่อ ลูกน้อง แต่ว่างานหน่อยเฮ็ดเบิดละว่า วิ่งบ่ไกลพี่น้องร้อยห้าสิบครับผมเหลือร้อยห้าสิบนี่ ใส่หาตักครับตักละยี่สิบบาท โอ้ยตักละสี่สิบบาทครับผม น้ำมันมันแพงครับเฮ็ดตามราคาน้ำมันนะครับผม ใครอยากถมสะถมทีครับติดต่อมาเลยครับเสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม คนบ่รอแต่ว่าใจดีครับ งานก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะฝนสิลงแล้ว ต่อไปก็ สิได้ไถนาครับไถนาเฮ็ดนาต่อครับผมชีวิตเกษตรกรมันก็พอส่ำนี้แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน คันน้ำมันถูกกว่านี้ก็สิคืออยู่พี่น้อง อันนี้น้ำมันมันแพงโพดครับ ปากบ่อก็เอาราคาหนึ่ง แล่นเที่ยวก็เอาราคาหนึ่งนะครับเด้อ นี่ผมแล้วร้อยห้าสิบนี่ ใกล้ๆนี่ประมาณ ห้าสิบเมตรครับ ซุ่มหมู่เจ้าแล่นสัปดาห์ซุ่มมันดำมันมันโคอ่ะ พออยู่ได้บ่ซ้ำนี่ แล่นห้าสิบเซนโอ้ห้าสิบเมตรนี่แหละ เที่ยวละร้อยห้าสิบ ตามสภาพตามราคา ลูกน้องก็จ้างแพง น้ำมันก็แพง มันสิเหลือบ่เหลือก็เฮ็ดเล่นๆในหัวไป ซ้ำหมุนหน้าฝนพี่น้อง เอาถอยเร็วๆถอยเร็วลูกพี่ถอยเร็วๆ ชีวิตเปื้อนฝุ่นแต่มื้อนี้มันบ่ล่มปานใดดอกมันโอ้มันมันบ่บ่ไงบ่เปื้อนปานใดดอกมื้อนี้ฝุ่น <laughs> เออ แม่นมาแน่ซุ่มรถดมแมคโครรถดำอ่ะแล่นราคาไหนแล่นปากบ่อพี่น้อง ร้อยห้าสิบไม่เกียรติเด้อ สวัสดีครับผมฝากคลิปนะครับฝากคลิปต่อไปครับผม